คฤหาสน์หรูชมพู่อารยาเป็นแม่บุตรสามทุ่มทำใหม่หมดเพื่อบุตรไม่สะเทือนพาเปิดบ้านทุกซอกทุกมุมของเรือนหอสามร้อยล้านของชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตที่เพิ่งทำการย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่เมื่อไม่นานมานี้โดยบ้านหลังนี้พิถีพิถันในการสร้างใช้เวลาสร้างมากว่าห้าปีซึ่งทางด้านชมพู่อารยาและน็อตวิสรุตนั้นเดินทางบินไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ถึงต่างประเทศหลายต่อหลายครั้งจนออกมาอลังการงานสร้างมากๆทางต้องบอกเลยว่าตกแต่งออกมาได้หรูหรามากๆและวันนี้ทางเราจะพาไปชมคฤหาสน์หรูหลังใหม่ชมพู่น็อตที่เตรียมไว้เพื่อต้อนรับน้องแอมบิเกลบุตรสาวตัวน้อยสมาชิกคนใหม่ของบ้านนั่นเองค่ะจะหรูหราอลังการขนาดไหนไปชมจากภาพไม่นานมานี้ชมพู่อารยาเฮฮาเกตพาทัวร์บ้านหลังใหม่ตกแต่งใกล้เสร็จแล้วขอบอกว่าสวยเก๋เท่ทุกมุมเป็นบ้านสไตล์อังกฤษ mood and tone นึกว่าอยู่เมืองนอกอย่างที่ทราบกันดีว่าชมพู่อารยากำลังสร้างบ้านใกล้กับบ้านคุณแม่อีกหลังเพื่อเป็นพื้นที่ให้บุตรได้มาวิ่งเล่นเพราะได้สร้างสระว่ายน้ำบ้านต้นไม้ไว้ด้วยนอกจากนี้รอบบ้านยังทำเป็นทางเดินสไตล์สวนอังกฤษส่วนในตัวบ้านนั้นชมพู่เนรมิตให้เป็นบ้านสไตล์อังกฤษข้าวของเฟอร์นิเจอร์เป็นสไตล์วินเทจเรียบหรูดูดีมากๆทั้ง mood and tone สีในบ้านสไตล์เฟอร์นิเจอร์ลงตัวสุดๆไฮไลท์อีกอย่างคือห้องน้ำที่ฝาผนังเต็มไปด้วยกระเบื้องแนวยุค เก้าสิบ รวมถึงกระจกส่งที่สวยแบบตะโกนเอาเป็นว่ารอตกแต่งบ้านเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เชื่อว่าเธอจะพาทัวร์บ้านอีกรอบแน่ๆหากย้อนกลับไปเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ได้สมบัติแบรนด์เนมสุดหรูต่อจากนางเอกสาวตัวแม่ชมพู่อารยาเฮฮาเกตเมื่อครั้งที่แม่ชมพู่เปิดคลังแสงกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าแบรนด์เนมสุดหรูของเจ้าตัวซึ่งถ้าใครดูจะเห็นว่าสาวชมพู่จะต้องตัดใจคัดรองเท้าเสื้อผ้าที่คิดว่าไม่ได้ใช้แล้วออกและส่งต่อให้กับน้องๆในสังกัดของหวานเจี๊ยบผู้จัดการส่วนตัวของสาวชมพู่นั่นเองและหนึ่งในนั้นก็มีแจ็คกี้ชาเคลินมินเจ้าของฉายาหวานเชยที่สาวชมพู่พูดถึงในคลิปตอนแจกของให้น้องๆงานนี้สาวแจ็คกี้ได้รับรองเท้าและเสื้อผ้าแบรนด์เนมสุดหรูหราของสาวชมพู่หลายสิบชุดและหลังจากที่ได้รับสมบัติตกทอดจากแม่ชมเป็นรองเท้าแบรนด์เนมสุดหรูหลากหลายแบรนด์สาวแจ็คกี้ก็เลยมาขอรีวิวอวดความปังของสมบัติที่ได้จากแม่ชมให้หลายคนได้ดูมีทั้งรองเท้าส้นแบนใส่ลำลองและรองเท้าส้นสูงสุดหรูหราที่เอาไว้ใส่ออกงานอีกหลายสิบคู่แต่ละคู่ล้วนเป็นรองเท้าแบรนด์เนมดังราคาไม่ธรรมดาทั้งนั้นแม้จะเป็นรองเท้าที่ใช้แล้วแต่ยังดูใหม่และชมพู่อารยาดูแลรักษาข้าวของตัวเองเป็นอย่างดีทำเอาคนที่ได้รับต่อปลื้มปิ่มสุดๆไปเลย